เช็คอะไรบ้างพี่ปีนี้
นี่เกลียวนั้นเตะเกลียวเท้าอุ้มอย่างนี้
เกียร์ตัวไหน
นี่ไอตัว
ตัวเชียงอ่ะ
ลูกปืนเนี่ยนะครับตัวเฉียงเรียกตัวเดียวแค่นั้น
ช่วงล่างไม่ได้ทำอะไรหรอก
แต่เราไม่ได้ทำอะไรก็เปลี่ยนแค่น้ำมันแค่นั้นแหละ
อันนี้ปีที่3แล้ว
ปีที่3
รถปี22หรือเปล่า
เปลี่ยน 22 ปี22
22แต่ว่ามาช่วงหน้างานแล้ว
ช่วงพฤศจิกาเลยช่วงโรงงานเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เช็คอะไรเลยเนาะปีที่ กระตูนแตกตัวเดียว โอ้ปีนี้ กำไรล้วนๆ
โรลเลอร์ก็ไม่มีไหน
แล้วเลยยังไม่มีแต่ง
ไม่มี เปลี่ยนแค่ ตัว
เปลี่ยนโซ่ตอนไหนเดี๋ยวผมจองไว้นะ
<laughs>
เราเคยไปเอาโซ่ที่บุญทรัพย์มาแล้วเส้นหนึ่งครับที่แกแบ่งมาใช้ตอนนั้น เนี่ยจองไว้เลยคู่นี้ อันนี้โรงงานแรกเลยนะ
งานแรกเลยครับ
เสร็จนี้ไปไหนต่อ
ยังไม่รู้ครับยังไม่รู้เลยครับ
ยังเลย กลับบ้านไหม จอดอยู่นี่เลย
น่าจะจอดนี่ครับรถเกี่ยว
จอดตรงไหนอ่ะ
น่าจะจอดสำโรงครับในนาอยู่สำโรง
อ๋อสำโรง เสร็จนี่ไปสำโรงต่อ
สำโรงยังไม่มีเกี่ยวอ่ะแต่ไปจอดตรงนู้นแหละ
ไปจอดไว้
คือใช่มาลงในหน้าอยู่สำโรงแต่มาจอดมาเกี่ยวที่นี่
แล้วอยู่นี่มีอีกไหมเจ้านี้เสร็จแล้ว
น่าจะไปดูน่าจะ แค่นี้เลยอีกนิดนึงตรงนั้นอ่ะ เอานิดเดียว
เยอะไหม
ฮะ
แบ่งไหม
<laughs> ไปเยอะเจ้านี่เลยเจ้าเดียวกัน เสร็จแล้วมั้ง เสร็จแล้วมั้งรถ
เหลือนิดนึง
เรืออะไรอีกซ่อมตั้งนานแล้วแต่
ลูกมด
<laughs>
ขายไหม
อะไร
ขายไหม
ขายอะไรรถอ่ะ
รถ
โอ้จะขายยังไง
เดี๋ยวมาซื้อเอา
<laughs>
สวยจริงอ่ะคันนี้ชอบมากเลย คูโบต้าละพี่
ได้อยู่บ้านเลย
ว่ายังไม่ได้ออกงาน
ยังมีงานแรกเลย
ได้เช็คไหมคูโบต้า
ยังไม่ได้เช็คเลยจอดอยู่ มีเช็คแน่นอนคุณตา
เช็ค ไม่รีบเหรอ
ไม่รีบ
คูโบต้าขับเองเหรอ
ก็ได้ครับเองปีแล้วครับเองปีที่แล้ว
มีคนทำไหมปีนี้
ปีนี้เดี๋ยวค่อยดูก่อนครับได้ครับเองอีกแล้วถ้าหยุดนะครับ
ที่แกมี105
105ครับ 105ตัวสุดท้ายตัวเอ
105ตัวสุดท้าย เอาไปเจอนี้เอา108
<laughs> 108ไม่เอา
ตอนนั้นที่แกซื้อ95หรือเปล่านะ
95 95
จากร้านน้องบิ๊กครับ แล้วก็ไปเทิร์นไอ้ตัว105 80ครับ ตู้แอร์ด้วย ในงาน น่าจะพร้อมเจ้าช้าง
โอ้ กอเจ้าช้างโอกอเจ้าช้าง
ก่อนเจ้าช้างแต่ว่าปีเดียวกัน
ปีเดียวกันโอกอเจ้าช้าง
เจ้าช้างน่ะมาช่วงนี้มาลงงานไป
4-5วัน
เยอะแล้ว
4-5 วัน
ปีแรกได้กี่ไร่พี่ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ700เกือบ700อ่ะแต่ไม่700ดีนะ ปีแรกเพราะว่า
เนี่ย มาแบบ
มาช้า
มาช่วงเข้าเกี่ยวแล้ว
ในช่วงเกี่ยวแล้วกูต้าเกี่ยวได้5 วันแล้ว
แล้วปีที่แล้วล่ะปีที่สอง
ปีสองเกือบ900นะ
900
ไม่ถึงพันนะไม่ถึงพัน
ได้เยอะนะไม่ต้องซ่อมอะไรเลย ไปประมาณ1,600แล้ว
ครับ
1,600 ไร่
1,600 1,000นะฮะ
ปีนี้ก็ไม่ต้องซ่อมได้อีก900 1,000ตีไป 3,000 ไร่ครับฟรีๆ